เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกลาลิก้าสเปน ลาสพัลมาสเปิดบ้านพบกับเรอัลเบติสเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านลาสพัลมาส ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สาม เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ สิบสาม เกม ยิงประตูได้ สิบหก ประตู เสียประตู สามสิบสาม ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเรอัลเบติสเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ แปด เกม ยิงประตูได้ ยี่สิบเจ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบหก ประตู มากันที่ผลงานในศึกศึกลาลิก้าสเปนในปีนี้ของทั้งสองทีม ข้อมูลณวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เริ่มจากทางฝั่งลาสพัลมาสลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนมี สามสิบเจ็ด คะแนน ชนะ สิบ เกม เสมอ เจ็ด เกม แพ้ สิบแปด เกม ยิงประตูได้ สามสิบ ประตู เสียประตู สี่สิบสี่ ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเรอัลเบติสลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด อยู่อันดับที่ หก ของตารางคะแนนมี ห้าสิบห้า คะแนน ชนะ สิบสี่ เกม เสมอ สิบสาม เกม แพ้ แปด เกม ยิงประตูได้ สี่สิบหก ประตู เสียประตู สี่สิบเอ็ด ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของลาสพัลมาส ชนะ สอง ครั้ง เสมอ ศูนย์ ครั้ง แพ้ สาม ครั้ง ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู หก ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเรอัลเบติส ชนะ สาม ครั้ง เสมอ ศูนย์ ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู ห้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของลาสพัลมาส ชนะ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ แพ้ ห้า ยิงประตูไปได้ หนึ่ง ประตู เสียประตู สิบเอ็ด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเรอัลเบติส ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของลาสพัลมาส จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ประตู มาต่อทางฝั่งของเรอัลเบติส จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของลาสพัลมาส จะมาในแผน สี่ ห้า หนึ่ง มาต่อกันที่ทางด้านของเรอัลเบติส จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เรอัลเบติสเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่ลาสพัลมาสแพ้ให้กับเรอัลเบติสด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ